ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 5กว่าๆเราตื่นประมาณตี 4แต่ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ดอยปุย ไปเดินเส้นทางเดินป่าดอยปุยกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าบรรยากาศดอยปุย เส้นทางเดินป่าดอยปุยเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้ฟ้าใกล้จะสว่างแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปดู พระอาทิตย์ขึ้นข้างบนทันหรือเปล่า ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินไปจุดชมวิว มันจะมีอยู่2จุดนะครับ ตรงบริเวณโค้งๆตรงนี้มันจะมีที่เป็นศาลา แล้วก็จะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันเป็นติ่งข้างทางอ่ะ
มัน เป็นติ่งข้างทางครับ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนี้กัน เพราะว่าตรงนู้นเนี่ยคนเยอะมาก เยอะมากจริงๆ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวทางขึ้นดอยสุเทพแล้วนะครับ ก็จุดชมวิวที่นี่เนี่ยเราจะสามารถมองเห็นเมืองเชียงใหม่เนี่ยได้กว้างมากๆเลยนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยก็เวลาประมาณ 6:30 7 โมงพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะครับ เราขึ้นมาทันดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยทุกคน แต่ว่าพระอาทิตย์เขาขึ้นมานิดนึงแล้วแหละตอนที่เราขึ้นมาถึงตอนนี้เราก็กำลังดูวิวอยู่วันนี้หมอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ แต่ว่า
ใช่
บรรยากาศดีมากๆเลย อากาศก็หนาวๆแบบไม่ได้หนาวมากเท่าไหร่ แต่ก็ว่าอากาศเย็นสบาย เดี๋ยวเราจะให้ดูวิวเมืองเชียงใหม่ตอนนี้กัน พระอาทิตย์กำลังขึ้น แสงสวยมากๆเลย โอ้โหดูตรงนู้น มีผีเสื้อบินผ่านไม่ใช่ <laughs> มีบอลลูนด้วยทุกคนเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า นี่เห็นไหม ตรงนั้น1ลูก แล้วก็ตรงนี้1ลูก ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับ จะเป็นที่หลักที่มีศาลายื่นออกไปจะเห็นวิวกว้างกว่าที่เมื่อกี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีของมาตั้งขาย แต่วันนี้เรามาเช้า ของยังไม่ได้ตั้งเลย อยากมองชัดชัดยิ่งกว่านี้สักหน่อย ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทางขึ้นยอดดอยปุยแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยอากาศเย็นลงมากๆ เพราะว่าเราขับรถขึ้นมาบนเขาเรื่อยๆแล้ว แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินเท้าขึ้นไปข้างบนนะครับ รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะเดินเท้าขึ้นไปประมาณ 5-6 กิโลเพื่อขึ้นไป
ไม่เขาบอกว่าสองนะ
อ้าว ไม่มันขึ้นไปข้างบนยอดเลยนะ
เออเดี๋ยวลองเดินกันดู
เดี๋ยวลองเดินดูมันไกล แล้วก็จะลองขึ้นไป ไม่ลองดิ เราจะเดินขึ้นไปข้างบนเลย ให้ทุกคนดูนะครับว่าวิวข้างบนอ่ะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเราเคยมาแล้วเมื่อปีที่แล้วมันก็สวยมากๆ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้วยกันเลยดีกว่าเนาะ ไปเลยครับ หาอะไรอ่ะ
หาที่แปะยุงอ่ะแป๊บ อ่ะเจอละ
นี่ อันนี้นะครับเป็นสติกเกอร์แปะยุงเราซื้อมาจาก Shopee ก็มันราคา1 บาทถ้าใครอยากรู้ว่าเราซื้อมาอะไรบ้างในราคา1 บาทนะครับก็ไปดูในคลิปที่ผ่านมาของเราเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ <laughs> อันนี้เราต้องเอามาติดไว้เพราะว่าที่นี่ยุงเยอะเหมือนกันนะครับก็ถ้าใครจะมาที่นี่ก็พกยากันยุงสติกเกอร์กันยุงมาด้วยก็ดีนะครับเพราะว่ายุงเยอะมากๆไม่เอาหน้านี้อันนี้ติดเองเลย นี่ดีกว่าเพราะตอนนี้เหนื่อยมาก แล้วก็เดินไปกันต่อเลย
ขึ้นทางลัดกัน
ฮะ
ทางลัดไง
ทางลัดเหรอ
ใช่มันเป็นทางลัดเดินขึ้นไป
อ๋อจริงๆคือเราไม่ต้องเดินไปทางนู้นเพราะมันจะอ้อมใช่ไหมเราก็เดินมาทางนี้ได้เลยดีๆนะดีๆนะอย่านะคะอย่านะคะบอยลองล้มดิแล้วจะตลก
แต่ต้องระวัง มันลงไม่ได้
<laughs>
เพื่อคอนเทนต์เปล่าวะ
ไอ้ หาอะไรอีก
สเปรย์กันยุง
<laughs>
<laughs> เราเป็นคนที่ยุงชอบกัดเยอะ
ไม่ใช่แกเว้ยฉันเว้ย
อันนี้ก็มาจากคลิป1 บาทนะครับ
<laughs> ถ้าใครอยากดูก็ตามไปดูคลิปก่อนได้เพราะว่าคลิปนั้นวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ขายของ
<laughs> ไหนฉีดดิฉีดยังไงฉีดใส่ตัวเหรอไม่ปะอะ ทุกคนถ้าสมมติว่าเราสองคนเป็นอะไรไปที่นี่ก็ตามขึ้นมาช่วยด้วยนะครับ ทุกคนคือแบบว่าตอนนี้ทั้งป่าน่าจะมีแค่เรากับบอยสองคนเพราะว่าเงียบมากเดี๋ยวเราจะเงียบให้ทุกคนฟังเสียงนกฟังเสียง ธรรมชาตินะครับ1 2 3อันนี้คือบุคคล ที่กำลังตั้งใจถ่ายเพื่อเก็บฝุ่นนะครับแต่ถ้าคือบาได้เลยบอยถ้าคือบาได้เลยจ้า หมอกเริ่มมาแล้วแต่ในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ด้วยตาเปล่าเราคือแบบ เป็นหมอกแล้วอ่ะรีบเดินขึ้นไปที่สูงกว่านี้ดีกว่าไปแล้ว อย่างที่เราได้บอกไปนะครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นป่าที่ค่อนข้างจะชื้น สังเกตได้จากไลเคนที่เกาะอยู่ตามต้นไม้นะ ทุกคนดูตรงนี้ คือแบบอย่างกับป่าอังกฤษอ่ะ คือในกล้องอ่ะยังไม่เท่าไหร่แต่คือแบบที่จริงคือสวยมาก เดี๋ยวเราให้บอยลองเดินขึ้นไปดู ขึ้นไปขึ้นได้ ใช่มันน่าจะมีคนเคยขึ้น ระวังนะ ระวังไม่ตลกดิ ไม่เอาตลกดิ อะไร
นางแบบจำเป็นเหรอ
คือแบบ ตรงนี้มันเหมือนสวน เอ้ย เหมือนป่าฝรั่งมากเลยทุกคน ไม่คิดว่าจะเจอเพราะว่ามาแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย เหมือนปีที่แล้วที่เรามา เราเจอต้นสนโค่น เดี๋ยวเราแปะรูปไปให้ดู ถ่ายรูปไว้สวยมากๆเลย ปีนี้เรากลับมาที่นี่อีกครั้ง ก็คือเจอต้นไม้ที่โดนไฟเผา น่าจะเกิดจากไฟป่า แล้วก็มีพวกมอส พวกไลเคนขึ้น ตามพื้นเต็มเลย ต้นไม้ที่โค่นแล้วเราก็โดนไฟเผาเนี่ยก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้ ก็คือแบบมันตัดกับมอสกับไลเคนตรงพื้นมาก ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราเดินมาจะถึงลานกลางเต็นท์แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินต่อไปตรงยอดดอยปุยกัน เดินตรงไปตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางดูนก แล้วถ้าเราเดินไปตรงนี้ก็จะไปลานกลางเต็นท์ให้ดูบรรยากาศเด้อทุกคน คือแบบดูหมอกดิ เห็นหมอกไหม ตอนนี้คือเป็นเวลาประมาณ 10 โมงแล้ว คือเราขึ้นมาที่นี่นานมากๆ เราแวะถ่ายรูป เราแวะอะไรด้วย คนเห็นหมอกไหม นี่คือหมอก ไม่ใช่ไดไอซ์ ไม่ใช่ควัน ไม่มีใครมาเผาหมู เผาป่า เผาข้าวหลาม นี่คือหมอกจริงๆ มาจากตรงนู้น เห็นไหม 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 เห็นไหม
หมอกจางและควัน
ตอนนี้เราเดินใกล้ถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ เส้นเนี้ยเราคิดว่ามันสวยมากๆ เพราะว่าป่ามันยังคงความเป็นป่าทุกคนมันยังแบบเขียวๆ ยังไม่ได้มีใครเข้ามาแบบยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันมาก เพราะว่า ด้วยที่นี่มันไม่ค่อยมีคนเข้ามาเที่ยวด้วยแหละเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ การเดินก็ต้องระวังหน่อย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เดินยากเหมือนเดินขึ้นเขาเดินบนภูเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ค่อนข้างอันตรายอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้อันตรายมากขนาดนั้นแค่ระวังลื่น ระวังสัตว์พิษเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง นี่ทุกคนเห็นวิวไหม อันนี้คือแบบเห็นภูเขาอีกฟากอีกฝั่งหนึ่งเลยอะคือแบบบรรยากาศดีมาก ข้างล่างคงจะแดดร้อนมากๆเลยแต่ข้างบนเนี่ยไม่ร้อนเลยนะ โคตรหนาวอะ
เอาไข่ตรงนี้
อันนี้คือต้นอะไรบอย
ต้นไข่มังกร
ไข่มังกรนะ
ใช่
ไข่มังกรหนึ่ง
อ่ะ แล้ว <laughs> แล้วเราก็เด็ด หนวดมังกรออกมา
เด็ดหนวดมังกรหนึ่งอีกหนึ่ง
เด็ดมา แล้วเราก็เอาไปทิ้งไว้ให้มันแห้งมันก็จะขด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 ตัวใช่ไหมแล้วเราก็เอาไปจุ่มน้ำแล้วมันก็จะกลายเป็นว่านนาฬิกาที่มันจะหมุนตามเข็มนาฬิกาจะไม่ว่าอะไรก็ตามมันจะหมุนตามเข็มนาฬิกา
ไม่ใช่เข็มทิศหรอ
เข็มทิศมันใช้เข็มกับใบไม้เว้ยอันนี้คือว่านเข็มนาฬิกาที่มาจากหนวดมังกรจากต้นไข่มังกร
หนวดมังกรอีกไข่มังกรด้วยเกิดมาจากไข่มังกรเป็นต้นมังกร
เออ ใช่
อ๋อ
นี่แล้วมันจะเป็นไข่มันจะเป็นสีขาวๆแต่ตอนนี้มันยังไม่ฟักใช่
ไข่สีขาวอีก ยังไม่ฟักด้วยโห
เออ
Amazing in Thailand เนาะ ตรงนู้นเป็นหมู่บ้านนะครับ เราไม่รู้ว่าคือหมู่บ้านอะไรดอยปุยปะโหทุกคนเราขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยอะด้วยการเดินเท้า เอาละครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงจุดชมวิวหัวหมูเส้นทางเดินป่าดอยปุยนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นก็คือที่เนี่ยบรรยากาศดีมากๆทั้งที่ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10 โมงได้แล้วล่ะครับก็เราขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเช้าขับรถขึ้นมาแล้วก็แวะเดินเที่ยวถ่ายรูปตลอดเส้นทางเลยก็คืออาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยในการเดินแต่ก็คุ้มครับผมเพราะว่าที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะคนมาเดินน้อยแต่ก็ไม่รู้ว่าแค่ช่วงนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเรามาช่วงต้นเดือนพฤศจิกาแล้วก็ทั้งเวลาตลอดเส้นทางที่เราเดินมาเนี่ยก็ไม่เจอคนเลยมีแค่โฟกกับบอย2คนที่เดินก็สนุกดีดูเป็นแบบเหมือนเดินเล่น ในเขาส่วนตัวเลยอะไรอย่างนี้ก็สนุกดีครับผมก็อยากให้ทุกคนถ้าได้แวะมาที่เชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าหนาวนี้นะครับก็ ลองแวะขึ้นมาเดินเล่นถ่ายรูปที่นี่ดูทางเดินไม่ยากเนาะบอยเนาะเดินง่ายเดินสบายเดินสะดวกแต่ว่าพก ยากันยุงสติกเกอร์กันยุงอะไรก็ได้กันแมลงมาด้วยก็ดีครับผมเพราะว่าแมลงค่อนข้างเยอะแล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาดช่วยกัน อย่าทิ้งขยะนะครับเวลาเอาอะไรมากินก็เก็บกลับลงไปด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้กับ วิวสวยๆบนจุดชมวิวหัวหมูนะครับผมเส้นทางเดินป่าดอยปุยเดี๋ยวเราจะเดินกลับลงไปตรง เส้นทางนี้เดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ภาพให้ดูว่าทางเดินเนี่ยมันชันขนาดไหนขึ้นง่ายแต่ว่าลงยากครับผมก็ขึ้นได้สองทางทางนู้นแล้วก็ทางนี้ ขึ้นมาแล้วก็ลงตรงไหนก็ได้ก็อยากให้ทุกคน มาเดินเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปต่อไปเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากติดตามด้วย Have a BOH Day ของโฟกกับบอยฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย นี่ก็คือทางลงนะครับมันก็จะ ค่อนข้างลำบากนิดนึงเราต้องเดินลงไป เพื่ออ้อมไปลง ถนนข้างล่างโน่น ไปเดินลงไปกัน เราจะกลับลงไปข้างล่างแล้ว